สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน มื้อนี้ตาทองเฮ็ดหยังตาทอง
เกี่ยวข้าวพี่น้อง
จ้า สิเกี่ยวข้าวเด้อจ้า ข้าวนาที่เฮ็ดนาเซาเขาเลยจ้า นี่จักหน่อยสิได้เกี่ยวรถลงไปฮอดพุ้นละเด้อจ้าเด้อ พู้น เพิ่นยังเกี่ยวของเพิ่นเองอยู่จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเด้อจ้าเด้อ เกี่ยวข้าวนายายเลยจ้า นาเซาเขาเลยจ้า 4 ไร่นี่เด้อจ้า เกี่ยวข้าว สุกอยู่ดอกเด้อจ้า มันสุกน้ำ มันสุกจังซี่แหละจ้าเด้อ เกี่ยวข้าวนาเซา นา 4 ไร่ พี่สองน้องหนึ่งเด้อจ้า นายายนี่ มื้อนี้ยายบ่ได้ไปหาเห็ด ยาก อันนี้ไปออกยาปูหลาน อันนี้ไปออกยาปูหลานแล้ว ก็เลยมาเกี่ยวข้าวเด้อจ้า ยาปู ท้องก็ลงมานะเด้อจ้าเด้อ เกี่ยวข้าวนายายเด้อจ้า เป้งน้ำก็บ่ออกเด้อจ้า นี่เป็นอันนี้อยู่เด้อจ้า นี่ นายายเฮ็ดนาเซาเขาเลยจ้า นี่มันเกี่ยวข้าวนาเซาเขา 4 ไร่เด้อจ้าเด้อ นี่พี่สองน้องหนึ่ง เฮาได้ 20 ถุง เขาได้ 10 ถุงเด้อจ้า แบ่งกันจังซี่เด้อจ้าเด้อ นี่ เกี่ยวข้าว ตาทองว่าเกี่ยวสุกแล้ว มันสุกน้ำแล้ววะ เด้อจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวก็บ่ทันแล้วเด้อจ้า รถมันเป็นหยังดอก น็อตมันหลุด เกี่ยวข้าวนายายบ่ทันแล้ว ยายก็สิมากดกะปูไปแกงทางแลงเด้อจ้าเด้อ นี่ สิหมานบ่ดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย
หมานอยู่ดอก
เอาเด้อจ้า นี่ให้ตาทองกลกะปูจก แล้วเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ อู้ย
เห็นแล้วพี่น้อง ตัวแม่
โอ้ ตัวแม่งาม
โอ้ย โอ้ย คู่มือพี่น้อง เกือบที่ดินน้ำนี่
หากลกะปู ไปแกงมื้อแลง <laughs> แดดฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวบ่แล้วเนาะ เลยมากลกะปูก่อน รถน็อตมันหลุด ได้เฒ่าถึงแล้วนะ ถึงแล้ว เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย
โอ้ย
เอา กลโจกโจก เห็นบ่ไห
นี่เด้อพี่น้อง
โอ้ย
ตัวแม่ค้างอีกล่ะ
โอ้ย แม่ค้างมีแต่แม่เลยเนาะ แกงสิแซ่บ พี่น้อง มันเลยแหละจ้า เตาะเขาออกจังซี่ จะเขาเกี่ยวง่ายเด้อจ้าเด้อ เขาอยู่ในกระแทนี่ต้องต่อออก
ป้าดีเด้อพี่น้อง
ป้านะเฒ่า
แตกหลุดหายเลย นั่น ป้านำเด้อพี่น้อง
ป้ายังนะเฒ่า
ปลาเข็งพี่น้อง
ปลาเข็งเอาไปแกงใส่กระปูนี่กันเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้มันออกไป
โอ้ยน้ำพุ่นนี่รถเหยียบรถมันแล่นบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนทำให้ฉันกุ้มใจจะลงเรือไปอยู่กลางทะเล สาวน้อยนอนเปพี่จะเป็นคนกวย เบิ่งสิล่ะพี่น้องเอ้ย ว่า หา อ่อนแห้งเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็ปูได้จัง
ตื่นบ่
ปลาตาย
<laughs> ปลามันเขาไง
ปลามันเป็นหยัง แต่มันเขาง่ายตาย
เห็นบ่ กระปูก็บ่เห็นนะ ได้จักโตก็ไปแกงเลย เราหาเผือกมาแกงใส่คือสิแซ่บ พี่น้องเนาะ สาวเจยก็ไปหาเห็ดหมานบ่น้อยเจยเอ้ย คือเขาสิหมาน ยายก็บ่มีรถไปเนาะตาเพ่งไปหิจาก ตัวใหญ่บ่ให้เบิ่งให้เพิ่นเห็นหงก่อน ให้ เห็นบ่พี่น้องปลาดุก ให้เฒ่าเห็นบ่
ตัวหนึ่งได้จังตาย
โอ้ย
ปลาดุกเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวงามเนาะจ้าเนาะ ในเบิ่งพี่น้องตัวงามตัวละ ก็ยังบ่ทัน เป่งยังบ่ทันอันนี้อยู่ บ่ทันบกอยู่จ้าเขาเป่งลงมาน้ำเลื่อยเด้อ หากินหาอยากไปเสียเลยเนาะจ้าเนาะ เขาจังซี่แหละจ้า เนื้อละไก่เขาเกี่ยวจง ปั่นดี รถเกี่ยวปั่นดีสิบ่เหียสิบ่ได้เกี่ยวนี่หิม เด้อจ้าเด้อ จะได้เฒ่า มันออกหมดติเฒ่าโพนมันตกเนาะ พี่น้องเอ้ย ได้สองได้10โตก็แกล้งนะ <laughs> มันเขาว่ามัน ป่าบ่อนอยู่ทางใน ถึงแล้วนะ
ถือเอากระดองเลย
ให้เขาให้เบิ่ง
นี่ ตัวผู้ด้วยพี่น้อง
ตัวผู้ตัวใหญ่อยู่ตัวพี่น้องฮะ
เจ้าพี่น้อง
ถึงแล้วด้วยจ้าตัวผู้
ตัวผู้
เล่มพอได้แกง ที่เท่า โจกโจกเด้อพี่น้องมาโจกกระปูน้ำตาทอง
หายบ่เห็น
<laughs> ออกดิ <laughs>
ออกบ่
โอ้ย หูมีบ่มีไปซะแล้วโอ้ยหูบ่อ๋อนี่ไปซั่นติ นั่น
บ่เห็นเลยพี่น้อง
บ่เห็นแต่มีกล้วยหนึ่งติ ออกเมิดบ่พี่น้องเอ้ย นี่
บ่ฮู้
ฝนตกมันก็เขาคุ้ยแล้วออกคือเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาจกกระปูให้จกจก กระปูให้พี่น้องเบิ่งจะไปแกง ออกอีกทีเท่า ฮะ
ครับ โอ้ถึงแล้วพี่น้องเอ้า
อ้าว
พี่น้องตัวแม่
ตัวแม่เป็นมันไหน
ตัวแม่พี่น้อง แม่หน่อยข้าง โอ้ขอบคุณขอบมือ
ก็ต้องมีหูอยู่เลยเนาะพี่น้องอยู่อีกเลยเด้อพี่น้องได้อีกแล้วจ้า
พี่น้อง จ้า
เมื่อยบ่เท้า
เมื่อยก็สู้เด้อพี่น้อง
<laughs> อยากให้พี่น้องเบิ่ง จกกระปู
เฮ็ดหยังสิบ่เมื่อยบ่ได้กินเนาะพี่น้องต้องได้เมื่อยเมื่อทุกคนเนาะ
นี่ <laughs> สู้เยี่ยม
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
จ้า
เมื่อยก็ต้องสู้เนาะพี่น้อง
หายเจ้า
นี่พี่น้อง
อู้ตัวใหญ่ ตัวงามเนาะมาจกนะยายเด้อ
โอ้เถอะ
ขึ้นหอดเฮือนบ่เนาะอยากกินแกงกระปูบ่ หนาหนึ่งเด้อจ้าเด้อ <laughs> กุนกระปู น้ำ เด้อจ้าเกี่ยวข้าวได้หน้าหนึ่ง เด้อจ้าคนมาได้พวกแกงอยู่เด้อจ้าเด้อ ยายตั้มไว้น้ำอยู่ถุงหนึ่งยายจะมาใส่กันเด้อจ้าเด้อนี่ยายสิแกง กระปูใส่เผือกเด้อจ้า นี่เผือกยายซื้อมาไว้แล้ว ยายก็สิตำตืมกันก็ตัวยายสิตำไว้ เด้อจ้า ยายหามาตำไว้อยู่ถุงหนึ่งยายก็สิแกงใส่กันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า ยายจะมา ตำกับปูแกงเด้อจ้าเด้อ มานี่
นี่ครับยายแกะกระปูแล้วครับ แต่ว่ากระปูนี่ก็ แกะไว้ส่วนหนึ่งเลยเด้อครับตัวนี้ก็แกะเพิ่มนะครับจานบ่อิ่ม นี่ครับเผือกครับเผือกสิแกงใส่เผือก
คนมันเยอะ
แซ่บๆ
<laughs> คนมันเยอะ
คนมันหลายครับ
ลูกเฮ็ดบ่เป็นแม่เฮ็ดให้กินเองยายเฮ็ดกินเอง แกงกระปู คนสมัย ไม่หมูแกงกระปูดอกจ้า ไม่ใช่คนสมัยเก่า
มื้อนี้คลิปรวมมิตรนะยาย สุดท้ายและท้ายสุด ได้มาล้างเห็ดให้สาวเจย
คลิปรวมมิตรนะจ้า
เป็นจั่งใดจั่งได้รวมมิตร
มันรวมดี มันใจดอก มันเป็นละเงอละงะ พี่บ่าพี่โมง
โอ้ย
มันเป็นจั่งใดดอกยาย
เป็นเมื่อยๆ นำเนาะ ฉีดวัคซีนเข็ม 2 นี่ ยายแล้วก็สิเมื่อยๆ ย่างไกลก็บ่ได้
ย่างไกลบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ขนาดบ่าววิทย์ก็ยังเป็น ลูกชายเจ้าก็คือกันเด้ยายเลิศ
นะ
เออ หาแน่เพิ่นว่า ขนาดย่างอยู่นำป่า
ขนาดมันยังหนุ่มหน่อยได้ดิ ยายก็ยังจะคัก
เออ ไทยอืดหืดอาดหาดหกๆ นี่แหละพี่น้อง จบคลิปยายจาไมก้าไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ยกนิ้วโป้จังซี่
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ไป
ให้กำลังใจยายเนี่ยเด้อจ้า ยายพี่บ่าพี่โมง